เอา
ไป
แมว
<laughs>
โอ้
ต้องการรางรถไฟใช่ไหม
ไข่
กูอยากได้อ่ะโดทางรถไฟอ่ะ
เอาไหมล่ะ เพื่อจะใช้ได้ ใช้ไม้กระติกกี่อันอ่ะ
เฮ้ยวัวมันออก
อ่ะจริงด้วยอันเดียว นี่ยังมีอีก
กูไม่มีวีด
พี่พี่ข้างบนเนี่ย
กูไป สามตัวเลยสี่ตัวเลย
นี่คิวเอาวีดไป
วีด
กำลังคุมวัวอยู่
ไปเลสโตนทำไงอ่ะ
วัวมันเข้าไปไม่ได้ จงเข้ามาไอ้หนู
ไหนลองดูหน่อยขอรางรถไฟมาหน่อยอันหนึ่ง
ไม่ได้อ่ะ อ่ะ
เอ้ย ใครมีวีดบ้างวะ วัวมันออกเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วนี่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 
รางเลดสโตน
รางเลสโตนนะมึง เดี๋ยวกูไปสร้างสถานีก่อน เอาหินมัน
สถานีอะไร
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟฟ้า
ไม่พออยู่ดี
ทำไมทางเชื่อมมันดูแปลกๆวะ
ไม่แปลกหรอกปกติ
มันเลี้ยวแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมา
ปกติ
ปกติแหละ
เอามันไป
กูว่าทางลัดมันจะดีกว่า
มันปกติ
ปกติ
ปกติ
มันไม่ผิดอะไรเลยแต่มันปกติ
ตรงนู่นเลยอ่ะตรงนู่นเลย ที่สูงกว่ามึง
ไม่ต้องการเราต้องการหิน แต่หินหมด
หินหมดโล
โอ้
ก
ไม่น่ากระโดดเลย
เอ้ย มีอยู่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 
อู้
เอาคุณกะ
ขอ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้กูแบบไม่ได้ยินเสียงใครเลยแบบเหมือนกูอยู่คนเดียวอะ
อ๋อ เราจะไม่ตบยุงกันข้าง
กูเข้าตู้เสื้อผ้าไปละ
นอน
นอกหรอก
กูเข้าตู้เสื้อผ้าละ
นอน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  เอ้ยแมวออก
เอ้ยตู้เสื้อผ้าเอาลุกไม่ได้
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
โลกมึงอย่าแย่งเตียงกู
เอ้ยหมุนผิดทางแป๊บนึง
นอน
ตบยุง
มันก็เหมือนยุงตัวนึงนั่นแหละอุ้ยแมว กินปลาไหม
กูออกไม่ได้
กินปลาอยู่
กูออกไม่ได้ ทุบแม่ง
ดูสว่า
เดี๋ยว
นี่มาตรงนี้
ตรงไป อ่าฮะ
ไม่เจอเชี่ยอะไรเลย แฮกแบบสมบูรณ์แบบ
อีคิวจะวางไหมไม่
พี่จะทุบตรงนี้ทำไม
ไหน
อย่าทุบอย่าทุบกูกำลังทดสอบอยู่
ไอ้
ทดสอบ ไหน
ทดสอบเรื่องกี่รอบเนี่ย
กูทดสอบไป10 กว่ารอบแล้ว
ทดสอบด้วย
มันก็ยังไม่ดีเลย
เตะ อะ
เอา
ไป
แมว
โอ้
อ้าย อ้ายกลับบ้านแล้ว
แป๊บเดี๋ยวกูมา
สนุกจังเลย
เดี๋ยวกูมาไปอาบน้ำก่อน
โอเค
เอา โดนกลับเฉย
อีคิว
อีคิวอย่ากั้นดิ
อย่ากั้นอีคิว
อย่ากั้น
อยากขั้น
ใช่แล้ว
อย่ากั้น
อยากขั้น
อย่ากั้น
โลกจะทำไงดีกับต้นกล้า
ไหน ทำอะไรเนี่ย คุ้มกันความปลอดภัย ปลอดภัย
โลโลไม่ใช่ว่าต้นกล้ากลับมาแล้ว บอกว่ากูอยู่ที่ไหน
ปลอดภัยไว้ก่อน อ๋อ
ไอคิวมาด่วนเลย creeper มันอยู่ล่างนี่ โอเครอมาที่ครับ
โอคลิปเปอร์
โอเคตายละ
อยู่ดีๆก็มีท็อปพุ่ง
โลมาตรงนี้โลมาตรงนี้ ทำตรงเนี้ย
อะไร
เอามานี่นี่
เหรอ
นี่นี่นี่มันมีเหล็กอยู่ตรงเนี้ยแถวนี้เลย
ที่ไหน
โอ้ย
กูหลุดใช่ไหม
ใช่
กูหลุดใช่ไหม
ใช่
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 เฮียเอ้ย อยู่ดีๆก็หลุดเหมือนคอมกูดับแล้วมันก็หลุดไปเลยอะ
การถามไอคิวดูไอคิวเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ
ดับแล้วเปิดใหม่แล้วคอมค้างเลย
รูปโลโก้
คอมกูเป็นเอ๋อแล้วเนี่ย
ไล่คาถาใส่มันข้าวสารเสกปลาใส่มัน
คอมระเบิด
วัวตัวหนึ่งมันให้หนังวัวกี่อันเหรอ1 ถึง 2อันนับดูซิว่ามีวัวกี่ตัวแล้วคิว โอ้ยคิวมาช่วยหน่อยคิว skeleton ขอที่กำบัง
อะไรโล
skeleton มันยิงมา
นิวกลับบ้าน
กลับวะ หนี นอน
โลอ่ะไอคิวมาถึงบ้านแล้วบอกไปขุดหลุม
โอเคคิวยังไม่มา
คิวอย่าทำรางสารนะเว้ย โอเคนั่งเรือปลอดภัย
โอเค อีคิวมานอนแล้วอี คิวเดี๋ยวยุงเข้าอีกเลย
โอเค โหลมึงเป็นอะไรกับกระถางต้นไม้วะ
ไม่รู้สิ สะดุ้งตื่น โอ้ อุดน้ำก่อนไหม อุ้ย
อะไรโอ้
จิ้งจอก ไอคิวหมาจิ้งจอกนี่มันเลี้ยงได้ไหม มันกินอะไรอ่ะ มันกินอะไรอ่ะ บอกมาซะ
โกโก้
ปลาเหรอ
กินโกโก้
โอเค
โกโก้
ปลาอยู่ไหน
มันกินโกโก้
โอเคเอาเลย โอเคไปละแค่นี้แหละอยากนอนละไปละ โอเคค่อยหาเบอร์รี่พรุ่งนี้
โล
กลับเถอะ ขึ้น
กูจะตายกูขึ้นไม่ได้
ขึ้นมา
เอ้ยอย่า
ไป
ขึ้นไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวเก็บของให้